สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเล่นหาเงินทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม mir two M The Grandmaster จากค่าย WeMade ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง โดยเจ้าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG แบบ Idle นะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดจอทิ้งไว้นั่นเอง จุดเด่นเลยก็คือภาพแนว แปด บิตคลาสสิกมากๆ เป็นเกมที่ไม่กินสเปค ความจุน้อย พกพาไปไหนได้ง่ายๆ แล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องเปิดใช้งานตลอดเวลาอย่างที่บอกกันไป ส่วนรูปแบบตัวเกมจะเป็นยังไง หาเงินแบบไหน ระบบจะน่าสนใจไหม ลองเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในตัวเกมเนี่ย เขาจะให้เราเลือกอาชีพก่อนนะครับ โดยเกมนี้จะมีอาชีพให้เราเลือกเล่นอยู่ทั้งหมด สาม อาชีพหลักๆด้วยกัน ได้แก่ Warrior Mage แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเซียนเต๋านั่นเอง แล้วทุกๆอาชีพเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งเปลี่ยนเพศได้เลยนะครับ แต่เราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาได้นะ แล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพตัวแดงตัวนี้ จะเป็นอาชีพที่เราสามารถปลดล็อกได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เท่านั้นนะ ถ้าเรายังไม่ถึงเนี่ยมันก็จะยังไม่สามารถเลือกได้ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่าเวลาเราเลือกอาชีพเกมนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเลือกไปปุ๊บเราจะเล่นได้แค่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับ เกมนี้เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะสามารถเอาอาชีพอื่นเพิ่มเข้ามาในทีมเราได้เรื่อยๆ ตามระดับเลเวลของเรานั่นเอง หมายความว่าตัวแรกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกเป็นอาชีพตัวอะไรก็ได้เป็นตัวหลักเนาะ ซึ่งถ้าให้แนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็น Warrior เพราะว่าจะเอามาเป็นแทงค์นะครับ โดยแนวทางผมเนี่ยผมจะเลือกเป็น Warrior หนึ่งตัว แล้วก็เซียนเต่าเอาไว้ support หนึ่งตัว เพราะว่าเซียนเต่ามันเป็น sup เนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสามตัวจะเป็น mage นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันสามารถใส่ทีมได้ทั้งหมดห้าตัวนั่นเอง พอเราเลือกอาชีพหลักได้ปุ๊บเราก็ใส่ชื่อแล้วก็กด Enter เข้าเกมไปได้เลยตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าหลักเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนว Idle ปล่อย auto ได้ยาวๆ เพราะงั้นเนี่ยรูปแบบการเล่นมันก็เลยจะไม่มีอะไรมากมายครับ อย่างตอนนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือผมกำลังเปิด Idle ฟาร์มมอนใน stage สูงสุดที่ผมสามารถไปถึงได้อยู่นะครับ วิธีเล่นหลักๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ ปล่อย Idle ฟาร์มมอนใน map ที่สูงที่เราเท่าที่จะลงได้ จากนั้นเนี่ยพอเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะปลด map ขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง map ไปสูงมากเท่าไหร่เนี่ยทรัพยากรมันก็จะยิ่งได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเงินหรือว่า item drop ต่างๆนั่นเอง แล้วนอกจากการ ตะลุยด่านที่สูงที่สุดตามให้เราไปได้เนี่ยก็จะมีการลง dungeon ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการลงดันล่าบอสการลงเหมืองไปขุดแร่ที่เอาไว้อัพอุปกรณ์การทำกิจกรรมต่างๆรายวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ quest ซึ่ง quest เนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างเลยนะที่มันเขียนบอกเราแล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเท่านั้นเนาะเพราะงั้นใครที่อ่านภาษาไทยอ่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเล่นลำบากสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ถือไม่ถือว่าไม่ยากเกินไปครับศัพท์เขาไม่ได้ใช้ยากมากวิธีการทำ quest ก็คือให้เราดูว่า quest นั้นเนี่ยเขาให้ทำอะไรบ้างนะแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะอย่างเช่น quest เนี้ยเนี่ยเขาให้ผมทำการปลดล็อก วี ไอ พี ที่เป็นขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆอ่าวิธีการปลดก็ให้เราคลิกเข้าไปดูเลยทีนี้พอคลิกไปปุ๊บเขาก็จะนำทางไปยัง quest ที่เขาต้องการให้ทำก็คือการปลดล็อก วี ไอ พี ขั้น สิบเอ็ด นั่นเองก็ต้องขอบอกก่อนว่า วี ไอ พี เกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะมันเป็น วี ไอ พี ที่เราจะสามารถปลดขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้ตามอันดับตาม quest ที่เราทำนั่นเองนะครับอย่าง วี ไอ พี level สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็จะมี quest มาให้เราทำทั้งหมดตามนี้เลยถ้าเราทำ quest หมดปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถรับตัวของ วี ไอ พี ขั้น สิบเอ็ด ได้แล้วพอเราปลด วี ไอ พี ขั้น สิบเอ็ด ปุ๊บมันก็จะปลดของต่างๆมาให้เราอย่างเช่นปลด map ฟาร์มใหม่ปลดระบบใหม่อะไรแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาอ่านดูอย่างเช่นอ่ะภารกิจแรกเขาบอกว่าให้อัปเกรด one battle emblem to level หก ใช่ไหมครับก็คือให้เราอัปเกรดตัว emblem ให้ถึง level หก แล้วก็สามารถกด forward เพื่อไปยังเป้าหมาย quest วี ไอ พี ที่เขาต้องการได้อ่าอย่าง quest นี้เขาบอกว่าให้ทำการอัปเกรดตัวของอัญมณีให้ถึง level หกเราก็ทำการอัพไปเลยปุ๊บอ่า level ห้าปุ๊บอ่า level หก เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ออกมาอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเคลมแบบนี้ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะสำเร็จภารกิจ วี ไอ พี ได้นี่ตรงหลอด วี ไอ พี มันก็จะเป็น ห้าทับแปด แล้วพอเราทำ แปดทับแปด ปุ๊บเราก็จะสามารถรับของได้ชึบจบเรื่องของ quest แล้วเนาะทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะมีอยู่สอง map ด้วยกันเนาะอย่างแบบนี้จะเป็น map field map ที่ผมจะมาฟาร์มมอนถ้าเกิดว่าผมอยากจะกลับเมืองเนี่ยผมก็สามารถกดกลับเมืองได้ตรงมุมขวาบนมันก็ทำการ warp กลับเมืองแต่ว่าข้อดีคือระหว่างที่เรายืนเมืองอยู่เนี่ยมันก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่นะสังเกตที่ตรงรูป field map ด้านบนเนี่ยมันจะมีรูปดาบตีเป้งๆอยู่หมายความว่ามันกำลังฟาร์มอยู่นั่นเองแล้วกรณีไหนไหนบ้างล่ะที่เราจะได้กลับเมืองใช่ไหมก็จะมีกรณีการลง dungeon อ่าลงดันเก็บเวลทำการเข้าสู่ map arena อะไรแบบนี้นะครับก็จะมาอยู่ที่ตรงเมืองหลักซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เกมนี้มันจะอาจจะรกๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นแนวตั้งด้วยเนาะแล้วมันก็เป็นแนวเกมจีนด้วยเพราะงั้นก็คือมันก็จะรกหน้าจอสักนิดหน่อยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของระบบการหาเงินของเกมนี้กันบ้างอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มันจะใช้เหรียญ ซี คิว บี เนาะเป็นตัวหลักในการหารายได้เป็นเหรียญคริปโตของทาง WEMIX เขานั่นเองแล้วก็ ซี คิว บี เนี่ยจะเป็นเหรียญหลักของทางแฟรนไชส์ mir ทู เอ็ม ทุกๆเกมทุกๆเวอร์ชันเลยนะตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่ WEMIX เขาออกมาไปจนถึงเวอร์ชัน Idle นี้เลยโดยราคา ซี คิว บี ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเหรียญ ซี คิว บี เท่ากับ หกจุดหก ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง ร้อยสิบสี่ บาทถึง สองร้อยสามสิบ บาทอะไรประมาณนี้ วิธีการหา ซี คิว บี เนี่ยก่อนอื่นเรามาดูวิธีการผสานเหรียญก่อน ก็คือให้เรามากดคลิกที่รูปไข่มังกรทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้มันจะเป็นการวิธีการผสานเหรียญ ซี คิว บี นั่นเอง เขาก็จะบอกหมดเลยนะว่าเงื่อนไขในการได้เหรียญ ซี คิว บี มาหนึ่งเหรียญเนี่ยต้องการอะไรบ้าง อ่า เงื่อนไขแรกเลยคือต้องมีไข่มังกร หนึ่งร้อยหนึ่ง ใบ แล้วก็ต้องมีตำลึงแบบไม่ผูกมัด ห้าสิบ อัน แล้วก็ต้องมีเหรียญทองไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ ตีไว้สักประมาณ หนึ่ง เอ็ม หรือว่า หนึ่ง ล้านละกันเนาะ ขี้เกียจนับเลขศูนย์นะครับ พอหาของครบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถมาผสานหรือว่ามา refi เป็นเหรียญ ซี คิว บี ไปขายออกข้างนอกได้นั่นเองนะครับผม แล้วเราจะหาของพวกนี้ได้จากไหนได้บ้างล่ะ โดยเหรียญเนี่ยก็หาได้ง่ายเลยจากการฟาร์มมอน คือเหรียญเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสเลย เราตีมอนลงดันทำมาเรื่อยๆแล้วเราก็ได้เหรียญมา แต่ที่น่าซีเรียสเลยก็คือตัวของไข่มังกร ไข่มังกรเนี่ยตัวเกม MIR M ทุกเวอร์ชันเนี่ยจะได้จากการลงดันล่าบอสนั่นเอง แต่ว่าต้องเป็นบอสที่ระดับสูงหน่อยนะ ถ้าเป็นบอสระดับต่ำๆเนี่ยโอกาสจะได้ไข่มังกรเนี่ยยากมาก แล้วที่ได้ยินเสียงคนเล่นก่อนเขาพูดกันมาเนี่ยคือเวลาลงดันเนี่ยมันจะไม่ได้ไข่แบบเป็นชิ้นเลยนะ มันจะได้เป็นกล่องแล้วกล่องเนี่ยมันจะเปิดแล้วมีโอกาสได้เศษไข่ด้วย เศษไข่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในกระเป๋าเนาะ เศษไข่มันจะหน้าตาแบบนี้ อ่ะนี่มันจะได้เป็นเศษไข่ก่อน ก็คือเป็นแบบนี้ก่อน แล้วเราเนี่ยค่อยเอาเศษไข่เนี่ยมาผสานเป็นตัวของไข่แท้นะครับ ก็คือกด use ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีหน้าผสานตรงเซฟเฟอร์เดียอันแรกเลย อ่ะแล้วก็ปึ๊บมาตรงนี้ อ่านี่ อันนี้เป็นการเอาไข่ไข่ไข่ล็อกลงให้กลายเป็นไข่สมบูรณ์แบบล็อกอีกทีนึง อันนี้ไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าไข่เกมนี้มันจะมีสองแบบ เอาง่ายๆว่าสกุลเงินเกมนี้ที่มันใช้ ซื้อใช้จ่ายกันเนี่ยมันจะมีสองแบบ อย่างตำลึงก็จะมีตำลึงผูกมัดกับตำลึงไม่ผูกมัดใช่ไหม แล้วก็ไข่ก็จะมีไข่ล็อกกับไข่ไม่ล็อกอะไรเงี้ย เออ อย่างอันนี้จะเป็นการประสานเศษไข่ให้กลายเป็นไข่แบบไม่ล็อกก็คือไข่แท้ แต่ถ้าอันที่สองเนี่ยจะเป็นการประสานไข่เป็นไข่ปลอมเนาะก็คือไข่ล็อกนั่นเอง อ่า ส่วนตำลึงเงื่อนไขที่สองในการได้เหรียญ ซี คิว บี มา ตำลึงจะเป็นตำลึงแบบไม่ผูกมัด หรือว่าตำลึงแบบไม่ล็อก หาได้จากการเติมเงินเท่านั้นเลยนะครับ อ่า หาได้จากการแบบเติมเงินตรง top up มุมขวาบนเท่านั้นเลย เวลาเราเติมเงินเข้ามาเนี่ย เราก็จะได้ตำลึงมาด้วย ซึ่งตรงนั้นแหละ เราถึงจะสามารถนำไปประสานเป็นไข่ไอประสานเป็นเหรียญ ซี คิว บี ไปขายในตัวแพลตฟอร์ม WEMIX ได้นั่นเอง วิธีการหาเงินก็แบบนี้เลย ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ทีนี้ถามเรื่องของการลงดัน เกมนี้จะมีการลงดันหลายแบบมากๆเนาะ เอาเรื่องของบอสก่อนละกัน เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับ ซี คิว บี เนาะ ดันบอสเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือที่เขียนว่าบอสเลย ซึ่งดันบอสเกมนี้จะมีหลายรูปแบบมากๆเลย รูปแบบแรกเลยก็คือ วี ไอ พี บอส วี ไอ พี บอสเนี่ยก็คือบอสที่มันจะปลดล็อกมาเรื่อยๆตามขั้น วี ไอ พี ที่เราปลดนะครับ แล้วต่อวันเนี่ยมันจะมีจำกัดจำนวนในการลงด้วยนะ แล้วก็พอถึงเวลาตีห้ามันถึงจะรีบอส วี ไอ พี ขึ้นมาให้เราตีครั้ง อันนี้จะเป็นเรื่องของ วี ไอ พี Boss เวลาตีบอสก็จะมีโอกาส drop ของต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นสมุด skill อ่าไม่ว่าจะเป็นของต่างๆ ตัวอัปเกรดสมุด skill ต่างๆนะ นั่นก็คือเรื่องของบอส ต่อมาจะเป็น World Boss World Boss หนึ่งวันเราจะสามารถลงได้ แปด ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการรีเซ็ตด้วยนะ แล้วก็ World Boss เนี่ยยิ่งเราเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งลงได้บอสสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ World Boss แต่ละตัวเนี่ยจะมีเวลารีด้วย อย่างเช่นบอสปัจจุบันที่ผมไปถึงได้เนี่ยก็จะมีเวลารีอยู่ ยิ่งบอสเรายิ่งไกลมากเท่าไหร่เนี่ยเวลารีมันก็จะยิ่งรีนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเวลาบอสรีเซ็ตปุ๊บมันก็จะมีเครื่องหมาย challenge ให้เราเนี่ยสามารถกดเข้าไป challenge ได้เนาะ ต่อมาถัดจาก World Boss ก็จะเป็น Shadow Field Boss อันนี้ก็จะเป็นการสู้บอสในแบบหนึ่งเหมือนกัน ก็จะเป็นการสู้บอสในต่างมิติ เวลาเราเข้าไปใน Shadow Field Boss เนี่ยมันก็จะมีห้องบอสแต่ละห้องเนาะ ซึ่งห้องบอสแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมี cooldown การเกิดของมันด้วย ถ้าบอสเกิดแล้วปุ๊บเราก็จะสามารถกด challenge ได้เลย ก็จะไปตีบอสได้ ก็เหมือนกับการตีบอสปกตินั่นแหละ อ่า มันก็จะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นประตูวาร์ปบอสเหมือนกัน แต่ว่านี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะ ก็จะเป็น Demon Land ก็จะสามารถเข้าไปตีบอสได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอสาธิตการตีบอสในตัวของ World Boss ก่อนละกันเนาะ อ่า จะไปตีบอสตัวนี้ก็ได้อ่ะที่กำลังมี challenge อยู่ เพราะว่ามันใกล้ถึงพอดี หรือจะรอตอนนี้ อืม ไม่ต้องรอแล้วกันเนาะ เข้าไปตีเลยแล้วกัน ชึบ อ่า แล้วก็ อ่า เขาก็จะเตือนนะว่า เอ้ย บอสตอนนี้เนี่ยมันเลเวลต่ำกว่าคุณนะ คุณจะไปลงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะ ถ้าเราอยากจะลงแล้วก็โอเค ถ้าเรายังไม่อยากก็กด cancel ก็ได้ หรือจะรอก็ได้ อ่ะ รอก็ได้อีกแค่สิบกว่าวิเอง ไม่นานไม่นาน นั่งรอ ไปตีบอสล้นบอสกัน ใครที่อยากจะโหลดเกมนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับผมสามารถไปโหลดได้ โอเคมาแล้ว challenge เลย อ่า ตอนนี้เราก็กำลังตีบอสอยู่นะครับ คนที่เปิดห้องหรือคนที่เข้ามาคนแรกจะมีโอกาส drop ของจากบอสนะครับ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเวลาตีบอสเนี่ยมันจะมีคนที่เป็นคนเปิดห้อง มันจะขึ้นลูกศรชี้เลยเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นว่า drop attribute ก็คือ drop ชิ้นส่วนก็คือคนคนนี้มีโอกาส drop ไข่มังกร แล้วถามว่าทำยังไงเราถึงจะได้โอกาส drop แบบนี้บ้าง ก็คือคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยสามารถที่จะมาตีคนที่เข้ามาก่อนหน้านั้น หรือคนที่มีสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงได้เพื่อแย่งของครับทุกคน อ่าหมายความว่าหมายความว่าระหว่างเราตีบอสเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะต้องสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นเข้ามาในห้องเดียวกันกับเราด้วย วิธีดูว่ามีคนในห้องเดียวกันกับเราไหมก็คือดูตรงด้านซ้ายเลยอย่างตอนนี้ยังไม่มีคนเข้าห้องมา มันก็จะไม่มีชื่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนเข้าห้องมาปุ๊บมันก็จะมีชื่อ อ่าเห็นไหมอย่างคนนี้ แล้วมันจะมีรูปดาบด้วย เราสามารถที่จะ fight กับเขาก็ได้นะ แล้วเขาก็จะสามารถ fight กับเราด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเขา fight ชนะ เขาก็จะมีโอกาส เขาก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์โอกาส drop แทนผมแทนอะไรเงี้ย เออ อย่างเช่นถ้าเขาไม่ตีเนี่ย อ่า ผมก็ยังขึ้นสัญลักษณ์อยู่ก็คือผมก็มีโอกาส drop ของดีได้มากกว่าชาวบ้านเขา แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีขึ้นลูกศรชี้ลงเป็น drop ได้ที่เนี่ย ก็จะมีโอกาส drop ได้ของกากที่สุดอะไรเงี้ย อ่าพอจบบอสเสร็จปุ๊บเขาก็จะสรุปมาเออว่าได้อะไรบ้างนี่ได้ งงได้เงินได้ของได้ของต่างๆ ได้หีบสมบัติ อ่าได้สายฟ้ามาใช้อัพของนู่นนั่นนี่ก็กดโอเคไป ทีนี้ผมเกือบลืมพูดระบบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไปก็คือระบบทีมใช่ไหมอย่างที่บอกไปว่าเกมเนี้ยตัวละครในอาชีพเนี่ยเราสามารถเลือกอาชีพได้หนึ่งอาชีพเป็นอาชีพหลักตอนเริ่มต้น ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นอาชีพรอง แล้วเราจะได้ทีมเพิ่มยังไงใช่ไหมทุกคนสังเกตที่ตรงด้านซ้ายบน ตอนนี้ผมมีทีมอยู่ ทั้งหมดกี่ตัวดีอ่าลองไปดูที่ตัวนี้ก็ได้ person ตอนนี้ผมมีทีมอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวละครเนาะก็จะมีตัวผมอีกหนึ่งตัวเป็นตัวหลัก แล้วก็ทีมอีก สอง สาม ตัวละคร เราจะปลดล็อกตัวละครใส่ทีมเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกขั้น วี ไอ พี นั่นเองครับ อย่างเช่นตัวที่สี่เนี่ยผมได้มาตอนปลดล็อก วี ไอ พี ขั้น สิบสอง อ่ามันก็เขียนบอกเลยเห็นไหมถ้าผมอยากได้ตัวห้าผมต้องปลดล็อก วี ไอ พี ขั้น สิบ สิบสอง ต่ออ่าเมื่อกี้ตอนที่สิบนี่หว่าผมพูดผิดขั้นสิบเนาะ วี ไอ พี ขั้นสิบได้ตัวที่สี่ วี ไอ พี สิบสอง ได้ตัวที่ห้าเนาะ แล้วพอเราได้มาปุ๊บเราก็จะสามารถเอามาใส่ทีมได้ ตัวละครที่เป็นตัวละครในทีมเราเนี่ยสามารถใส่ของได้แบบเดียวกันกับเราเลยนะ ก็คือ drop ของได้เหมือนกันเลย แล้วได้ของมาปุ๊บเราก็สามารถใส่ได้เลย เพราะงั้นแนะนำว่าให้เลือกอาชีพคละอาชีพกันเนาะก็แง่แล้วเนาะห้าตัวใครจะเลือกเป็น warrior ห้าตัวอะไรเงี้ยไหมเอออย่างเช่นเนี่ยผมก็จะเลือกเป็น mage สอง warrior หนึ่งแล้วก็เซียนเต๋าหนึ่งอนาคตผมก็จะเลือกเป็น mage สาม ถามว่าทำไมผมเลือกถึง mage สามใช่ไหมเพราะว่า mage มันเป็นตัว damage หลัก แล้วตัว damage ไอตัวละครเกมเนี้ยมันสามารถเลือกอัพสาย skill ได้ทั้งหมดสามสาย แล้ว mage เนี่ยมันจะมีสายธาตุเนาะก็จะมีไฟสายฟ้าแล้วก็น้ำแข็ง ผมก็จะเลือกเอา mage สามธาตุมาใส่ในทีมเลยอะไรเงี้ยเออ ก็นั่นแหละคือเรื่องของทีม เราสามารถอัพตัวละครในทีมเราเหมือนกับเราเป๊ะๆได้หมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใส่อุปกรณ์สวมใส่การอัพนู่นนั่นนี่อัพร่างวิญญาณอัพอ่า gem อะไรเงี้ยก็สามารถใส่แบบเดียวกันกับตัวหลักเราได้หมดเลย หรือเราจะใช้เป็นตัวหลักแทนก็ยังได้เลย แถมเราสามารถอัพเวล ตัวละครในทีมเหมือนกันกับตัวหลักเราได้ด้วยนะ ให้ทุกคนสังเกตที่ด้านขวาล่างมันจะมีตัวของบ่อเลเวลอยู่อ่าบ่อ mana ตรงนี้ เป็นสีเขียว ซึ่งบ่อ mana ตรงนี้มันไม่มีจำกัดนะ พอมันเต็มร้อยปุ๊บเนี่ยมันล้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะล้นต่อไปเรื่อยๆเลย ผมเคยล้นถึงแปดร้อยเนี่ยตอนผมยังไม่ได้ปลดล็อกขั้น วี ไอ พี มันก็ล้นอย่างนั้นแหละ ทีนี้มาเรื่องของวิธีการอัพเวล อัพเวลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ คือเราสามารถอัพเวลได้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมัน มันสูงเวลสูงแล้วเนาะ มันก็เลยไม่เห็นภาพ ก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเพดานตันอยู่นะครับ อย่างเช่นอ่ะ สมมติผมตันอยู่ที่เวลร้อยสิบอะไรเงี้ย มันจะตันยังไงใช่ไหมก็คือสมมติว่าเราอัพตัวหลักมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมีเพดานตัน แล้วมันจะบอกว่าให้เราไปอัพตัวรองแทนก่อน ก็คือในทีมของเราทุกทุกทีมทุกตัวเนี่ย เขาจะบังคับให้เลเวลมันเฉลี่ยเฉลี่ยกัน ก็คือหมายความว่าสมมติผมอัพเลเวลตัวหลักไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปุ๊บ มันจะตัน แล้วมันก็จะบอกว่าเออให้ไปอัพตัวเพื่อนในทีมให้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบทุกคนก่อนนะ ถึงจะมาอัพตัวหลักต่อได้อะไรแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการอัพเลเวล แล้วก็การอัพเลเวลเนี่ยมันจะมี dungeon ให้เราลงด้วยนะ เพราะว่าการฟาร์มปกติเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่ได้เวลดีอยู่แล้วเนาะ โดยดันเลเวลเนี่ยมันจะอยู่แบบในเมือง วิธีการเข้าดันเลเวลเนี่ยให้ทุกคนเดินมาหา เอ็น พี ซี ที่เป็นรูปหมู เอ็น พี ซี ตัวหมูเนี่ย ให้เราคลิกเข้าไป ตัวหมูเนี่ยมันจะเป็นตัวเปิดดัน ดันเก็บเวลนะ แล้วก็ดันเก็บเวลเนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกได้นะ ก็คือมันจะเพิ่มเวลของดันเก็บเวลเนี่ยสูงขึ้นตามทีมของเราเนาะ ยิ่งทีมเราสูงเนี่ยดันเก็บเวลก็จะยิ่งสูง วิธีการลงก็คือจะใช้คัมภีร์ตัวนี้ลง ซึ่งคัมภีร์ตัวนี้เราสามารถที่จะเพิ่มได้นะ อ่า แล้วก็ได้จากกิจกรรมได้จากการทำนู่นทำนี่ได้ด้วย อย่างเช่นอ่าได้จากการซื้อใน clan shop ได้จากการอ่าเล่น field boss อะไรเงี้ย เออ แล้วก็สามารถเอาตัวคัมภีร์ตัวเนี้ยมากดลงได้ อ่า ผมจะลองลงให้ดูกันแล้วกัน มันเป็นดันหาตัวเก็บเวลนั่นเองนะครับ โดยมอนดันก็จะเป็นมอนที่สุ่มมาเป็น wave wave นะ แล้วก็ยิ่งเราทำแต้มคะแนนสูงขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งได้ อี เอ็กซ์ พี สูงมากขึ้นเท่านั้น อย่างตอนนี้คะแนนอยู่ rank F ใช่ไหม ถามว่าดันเนี้ยมันจะมีเวลาหมดด้วยนะ ให้ทุกคนดูที่ด้านบนเนี่ยมันจะมีเวลา cooldown อยู่ก็คือหนึ่งนาที ถ้าภายในหนึ่งนาทีนี้เนี่ยผมทำ rank ด้านซ้ายล่างให้สูงขึ้น จนถึงระดับสูงสุดเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ แต่ถ้าผมเล่นไม่ค่อยเก่งทีมไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะได้น้อยอะไรเงี้ย ได้ตาม rank ผมเคยได้สูงสุดถึงแค่ rank เอส เอส เองนะ ในดันอื่นๆนะนะ ไม่รู้ว่าดันนี้จะได้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ลง อ่า มันก็จะเก็บเวลแบบเนี้ย เก็บกับมอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สังเกตที่ตรงด้านขวาล่างที่เป็น อ่า ตัวบ่อเลเวลเนี่ย จะได้เร็วมากเลย เนี่ย เด้งรัวๆ เด้งรัวๆเลย เด้งรัวกว่าตอนที่เราไปเก็บใน ด่านฟาร์ม field ซะอีกนะ เก็บทั้งคืนผมได้แค่เท่าไหร่ ผมได้แค่ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอง มาตีในดันเนี่ยได้เยอะ แล้วก็ได้ไวมากๆ ปล่อยให้มันตีไป เนี่ย แต่ว่ามันดันเลเวลสูงแล้วไง มันน่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่สามารถไปตีดันย้อนได้ อ่า ทีนี้พูดถึงความเก่งต่อ ความเก่งเกมนี้นอกจากเราสามารถที่จะอัพเพื่อนในทีมได้เนี่ย เราจะมีเรื่องของทหารรับจ้างเลยนะ ทุกคนเห็นไอ้ตัวทองๆที่มันเดินติดตามผมอยู่ใช่ไหม ตัวนี้มันคือทหารรับจ้าง ทุกคนมากดที่ตรง warlord ทหารรับจ้างเริ่มแรกเนี่ยเขาจะแจกมาฟรีเป็นทหารรับจ้างเป็นธนู ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้ทหารรับจ้างที่เก่งกว่านี้ทุกคนต้องไปเติมเอา ก็คือเจ้าตัวนี้ เป็นทหารรับจ้างไส้อิ๋วนาจา ทีนี้ทหารรับจ้างเนี่ยมันจะสามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะ ก็คือ ทหารรับจ้างสามารถอัพเลเวลได้โดยใช้ลูกแก้ว ลูกแก้วเนี่ยก็จะมีหลากสี แต่ละสีเนี่ยก็จะให้เลเวลที่ต่างกัน เราสามารถหาลูกแก้วได้จาก shop ของทหารรับจ้างเลย คือเกมนี้มันจะมี shop ประจำของทหารรับจ้างอยู่ ก็คือ shop แต่ละแบบเนี่ยก็จะใช้สกุลเงินที่ต่างกัน อย่างเช่นทหารรับจ้างเนี่ยจะใช้เป็นสกุลเงินเป็นแบงก์ อ่า ซึ่ง shop แต่ละวันเนี่ยมันสามารถรีได้ทั้งหมดหกครั้งเนาะ แล้วก็สามารถเอาแบงก์เนี่ยมาซื้อของในนี้ได้ อ่า ก็ซื้อซื้อให้หมดเลยก็ได้ แล้วก็รี refresh shop ใหม่ แล้วก็ซื้อซื้อให้หมดเลย โดยลูกแก้วเนี่ยมันจะเป็นของอัพเวลทหารรับจ้าง แต่ถ้าเป็นคัมภีร์เนี่ย มันจะเป็นของที่ใช้ในการอัพขั้นทหารรับจ้าง อย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบเก้าใช่ไหม ถ้าผมจะอัพขั้นเนี่ย อ่า อัพขั้นไปขั้นต่อไปก็ต้องเลเวลสามสิบ ผมก็ต้องมาอัพเวลก่อน อ่า อัพเวลไป โดยใช้ลูกแก้ว แล้วก็อัพขั้นได้ อัพขั้นนอกจากจะใช้คัมภีร์สีม่วงแล้ว จะใช้ไข่ด้วยนะ ซึ่งไข่เนี่ยจะไม่ใช่เป็นไข่ ไข่แท้นะ เป็นไข่ปลอม ไข่ปลอมที่ได้จากการลงบอสที่มันจะได้บ่อยๆ แล้วก็ได้จากกิจกรรมแจกนู่นนี่มากมาย อ่า แล้วก็กด อัพขั้นไป เสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่า อ่า ต้องหารับจ้างเวลสี่สิบก่อนนะ ถึงจะอัพขั้นได้ อ่า แล้วก็มาอัพเวลหารับจ้างต่อ อ่า อัพไปเรื่อยๆเลย อัพให้หมดเลยก็ได้ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า อ่า หมดแล้ว แล้วก็ไปซื้อใหม่ ถ้าเกิดว่าเราจะได้เวลสี่สิบใหม่ ส่วนที่เหลือเนี่ยทุกคนก็สามารถลองไปดูกันเองได้นะ พวกระบบต่างๆ อ๋อ แล้วก็อีกแบบนึงระบบนึง ตอนนี้มันมีกิจกรรมแจกเศษไข่อยู่นะ แนะนำว่าให้มาเล่นช่วงนี้นะ พวกเล่นใหม่ เพราะว่ามันสามารถที่จะเก็บเศษไข่ไปแลกไข่แท้ได้ กิจกรรมมันจะอยู่ตรงไอคอน อ่า ไอคอนนี้ Open Celebration เนาะ เป็นการ ฉลองกิจกรรมเกมเปิด ก็สามารถมาทำ quest แล้วก็รับเศษไข่ไปผสมเป็นไข่แท้ได้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดวันด้วยกัน คิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าครบเจ็ดวันเนี่ยมันจะได้ไข่พอหนึ่งร้อยหนึ่งฟองที่จะเอาไปถอนเป็นเงินได้หรือเปล่านะ อ่า หนึ่งวัน quest หนึ่งวันเขาก็ทำเสร็จแล้ว สองสามวันก็ลองมาทำดูกันได้ อ่าน quest แล้วก็ลองทำตามได้เนาะ อยู่ตรง quest รูป ตรงนี้นะครับ นี่ มันเขียนว่าอะไรอ่ะ เอ่อ Open Beta Celebration นะครับ ก็สามารถมาลองดูได้ ที่เหลือก็ลองไปกดคลิกคลิกอ่านอ่านดูกันเองได้ เกมนี้ระบบมันเยอะนะ มันเป็นเกมจีนเนาะ อ่ะ อีกแถมอีกระบบหนึ่งแล้วกัน เวลาเกินก็ช่างมันไม่เป็นไร คลิปมันนาทียาวเกินคนไม่ค่อยดูก็ไม่เป็นไรมาอยากจะแนะนำระบบที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ดูกันให้หมด ต่อไปจะเป็นเรื่องระบบ skill เนาะ ระบบ skill ระบบนี้จะเป็นการอัพเวล skill ของตัวละครแต่ละตัวนั่นเอง โดยความน่าสนใจของเกมนี้คือ skill แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีหลายสายมาก มันจะมีอยู่สามสายด้วยกัน อย่างเช่นอ่ะเซียนเต๋าก็จะมีสามสายก็จะมีสาย summon สาย charm แล้วก็สาย support โดยเซียนเต๋าเนี่ยพูดง่ายๆคือมันเป็นสาย necromancer แหละ สามารถ summon ลูกน้องได้ แล้วก็สามารถ support ไปในตัวได้ อย่างเช่นอันนี้ผมเลือกเป็นเซียนเต๋าสาย summon ก็ใช่ว่ามันจะมีแค่ summon อย่างเดียว มันก็จะมี skill นี้ด้วย ก็คือ skill heal เพื่อนในทีม อย่างตัว warrior เนี่ยก็จะมีสามสายเหมือนกัน ก็คือจะมีสาย burst สาย damage จ๋าไปเลย สาย swift ก็คือกึ่งๆกลางๆหน่อย แล้วก็สาย defender ที่เป็นสายแท้งไปเลยนะครับ ส่วน mage จะเป็นสาย damage ล้วนเลย แต่ว่า damage ก็จะแยกเป็นธาตุไฟ damage ธาตุสายฟ้า แล้วก็ damage ธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยสามารถที่จะ re skill ได้นะ สามารถมากด reset skill ได้ แต่ว่าต้องใช้คัมภีร์ re skill ซึ่งคัมภีร์ re skill เนี่ยพอกดปุ๊บมันจะสามารถรีสายให้เราได้เลย อย่างเช่นอ่ะผมเลือกไปเล่นสาย burst ใช่ไหมช่วงแรก แต่ว่าผมอยากเปลี่ยนไปเล่นสาย defender อ่ะผมก็สามารถกดเปลี่ยนได้หนึ่งครั้ง มันจะมีโอกาสให้สายฟรีกดเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งเนาะสำหรับการรี skill แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยสามารถอัพ skill ได้ โดย skill แต่ละ skill เนี่ยเวลาอัพ skill เนี่ยมันจะต้องการอยู่สองแบบก็คือ ก่อนที่เราจะอัพ skill นั้นได้เนี่ยเราต้องปลด skill นั้นก่อน ซึ่งการปลดเนี่ยมันจะให้มันจะใช้หนังสือ skill ส่วนพอปลดได้ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้อ่าหนังสือ skill ที่ใช้เป็นตัวอัพ หนังสือ skill ดูยังไงใช่ไหมให้เรามาดูที่กระเป๋า ภายในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีบอกเลยหนังสือ skill เนี่ยมันจะเป็นเล่มสีแตกต่างกัน ถ้าเป็น warrior มันจะเป็นเล่มสีแดง ถ้าเป็น mage จะเป็นเล่มสีน้ำเงิน ถ้าเป็นเซียนเต่าจะเป็นเล่มสีเขียว แต่ว่าเวลาเราคลิกดูหนังสือ skill เนี่ย มันจะบอกธาตุด้วยนะ มันเราจะต้องมาดูธาตุเอง อย่างเช่นหนังสือ skill mage เล่มเนี้ย ก็คือเป็น skill ของธาตุ lightning ก็คือเวลาใช้งานเนี่ยก็ต้องไปใช้กับธาตุ lightning เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราอัพสายน้ำแข็งมาเราก็จะไม่สามารถไปปลดได้อะไรเงี้ย เออ แล้วนอกจากตัวของหนังสือแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวของตัวสมุดตัวนี้ที่ใช้อัพ skill ด้วย นี่ใช้ในการอัพ skill ของตัวสมุด skill อะไรเงี้ย เออ หาได้จากการทำ quest ลงดันทำกิจกรรมต่างๆรายวันนะครับ พวกตัวหนังสือ ตัวกระดาษที่ใช้อัพ skill สามารถลองมาปรับแต่งเปลี่ยน skill กันได้ อย่างตอนนี้เห็น meta เป็นเซียนเต๋าสายอัญเชิญอัญเชิญเสือหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นสายแรกนี่แหละ ก็คือน่าจะเป็น skill เนี้ยคิดว่านะนี่ skill อัญเชิญเสือ เก่งมากนะใน meta combo ผมก็เล่นเป็น tank หนึ่ง support หนึ่งแล้วก็ mage สามเนาะ mage สามเนี่ยก็จะเล่นเป็นธาตุแตกต่างกันเลย ก็สามารถมาลองดูกันได้ นอกจากปรับแต่ง skill ก็จะมีปรับแต่งอุปกรณ์เนาะ ตรงตัวของตัวละครเนี่ยก็สามารถมาปรับแต่งอุปกรณ์ได้ อย่างนี้เป็นปรับแต่งจิตวิญญาณของตัวละคร จิตวิญญาณตัวละครก็ต้องใช้สายฟ้าในการปรับแต่งในการอัปเกรด อย่างเช่น Warrior ผมอัพไปแล้ว อย่างเช่นอันนี้ อ่า เป็นตัวของ mage จิตวิญญาณของ mage ก็ใช้สายฟ้าอัพ นี่ กด ปึ๊บปึ๊บ อ่า กดอัปเกรดไป สวมใส่ไป จะเป็นจิตวิญญาณของ mage ส่วนเรื่องของอุปกรณ์การตีบวกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตีบวกมันจะตันที่บวกสิบ แล้วพอตันบวกสิบปุ๊บมันจะมีให้เบรก ก็คืออัพขั้นไปเรื่อยๆนั่นเอง อ่า แล้วก็จะมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยไลน์นี้ ไอคลิปนี้ สัตว์เลี้ยงพอเล่นมาถึงระดับหนึ่งเนี่ย เขาจะมีการแจกสัตว์เลี้ยง fairy ด้วย ซึ่ง fairy เนี่ยมันจะดีมากก็คือให้เลเวลมอนให้เลเวลกับทีมเราเวลาเราฟาร์ม ยิ่งเราฟาร์มได้สูงเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งมี fairy level สูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเค โห นานมากเลย ระบบเยอะเกมเนี้ย ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน คิดว่าน่าจะนานนะคลิปนี้ ตอนแรกกะว่าจะไม่เกิน ยี่สิบห้า นาที แต่เดี๋ยวอาจจะลองไปปรับความเร็วใหม่ให้มันเร็วขึ้นเนาะ เพราะกลัวว่ามันจะไม่มีคนดูนะ ถ้าเกิดว่ามันเกิน ยี่สิบ นาทีไปนะครับ โอเคมา คลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub คลิปนี้ กด sub ช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ